น่ารักไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม
อุ๊ยบุ๊บบีบจ้ารู้จักเพลงนี้ด้วยงั้นหรอ
อ่ะก็ใครๆก็รู้จักหมดนั่นแหละเพลงของน้องหมีเนย Butter Bear ยังไงล่ะเพลงน่ารักไหมไม่รู้อะนะ Pohnyz รู้จักเปล่า
รู้จักจ้าบุ๊บบีบโอ้โหบุ๊บบีบเก่งจังเลยนะ
อันแน่นอนครับผมแต่ว่านะบุ๊บบีบเนี่ยมีความลับอยากบอก Pohnyz ด้วยนะตอนนี้เนี่ยเมือง Avatar World มีร้านน้องหมีเนยมาเปิดใหม่ด้วยนะคะ
เอ๋ร้านน้องหมีเนยอย่างนั้นหรอบุ๊บบีบจ้าใช่หรอ
ใช่อยู่แล้วฮะผมเพิ่งเปิดตะกี้นี้เลยอะ
เอ๋จะเป็นไปได้ยังไงนะ
อะไรก็เป็นไปได้ฮะผมในเมือง Avatar World นี้เนี่ยไปกันไปกันเดี๋ยวบุ๊บบี้พา Pohnyz ไปดีกว่านะ
ก็ได้จ้ะบุ๊บบีบแต่ว่านะ Pohnyz อยากบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องหมีเนยเนี่ยมาเปิดร้านจริงๆนะแปลว่าน้องหมีเนยเนี่ยก็ต้องมาด้วยใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะถูกต้องแล้วฮะผม
งั้นแบบนี้เนี่ย Pohnyz ว่านะเดี๋ยว Pohnyz เนี่ยขอไปซื้อของฝากน้องหมีเนยก่อนดีกว่าได้ไหมอะ
อ่ะได้เลยได้เลยฮะไปดูกัน
เอในร้านนี้เนี่ยมีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลยอะเลือกไม่ถูกเลยบุ๊บบีบจ้าช่วย Pohnyz เลือกหน่อย
อ่ะบุ๊บบีบขอดูก่อนนะคะอุ๊ยอันนี้เลยอันนี้เลยเนี่ยเป็นโคมไฟนะคะ Butter Bear หรือเปล่าเนี่ยที่มันเป็นรูปขนมปังนะคะเหมาะกับน้องมีเนยฝุดๆเลย
อุ๊ยก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะบุ๊บบีบเป็นความคิดที่ดีมากเลยงั้นเดี๋ยว Pohnyz เนี่ยเอาอันนี้เลยละกัน
โอเคครับ let's go
มาถึงแล้วมาถึงแล้วอุ๊ยใช่ร้านนี้จริงๆหรอบุ๊บบีบ
อ่ะใช่สิใช่สิมองไม่เห็นหรอนี่ไงน้องหมีเนย Butter Bear เนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เอ๊แต่ Pohnyz ว่านะยังไม่ค่อยเหมือนป่ะ
จะว่าไปก็จริงอะนะแต่ว่านะก็ในเมือง Avatar World เนี่ยมันทำได้แค่นี้นี่นะอย่าเรื่องมาก Pohnyz
อาจ้าจ้าจ้าบุ๊บบีบไม่เรื่องมากก็ได้แบบนี้เนี่ยก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะน้องหมีเนยใส่เอียมด้วยหรือเปล่าวะ
ดูเหมือนจะใช่นะคะสวัสดีครับน้องหมีเนยพวกเราเนี่ยมาร้านคาเฟ่ฮะอยากมากินหนมมา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ร้าน Butter Bear ของน้องหมีเนยเองนะโอ้น่ารักจังเลยอ่ะน้องหมีเนยเสียงก็น่ารักน่ารักกับบุ๊บบีบ
ไม่น่ารักก็แย่แล้วแหละก็ Pohnyz พากเองนี่
นี่บุ๊บบีบอย่าแซว Pohnyz สิตอนนี้เนี่ยเราจะต้องเอาของขวัญให้น้องหมีเนยแล้วนะนี่จ้ะน้องหมีเนย Pohnyz เนี่ยมีของขวัญมาฝากด้วยนะลองดูสิ
ของขวัญอะไรล่ะคะหนูขอดูหน่อยนะโหน่าสนใจจังเลยค่ะว้าวดูเหมือนว่าจะเป็นโคมไฟนะคะเป็นโคมไฟขนมปังเลยเหรออุ้ยเหมาะกับหนูมากๆเลยอะ Butter Bear น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่โพนี่
จ้าไม่เป็นไรนะน้องหมีเนยพี่โพนี่เนี่ยตั้งใจซื้อมาฝากเลยแหละ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับปุ๊บปิ๊บก็เป็นคนเลือกให้ด้วยนะอันนี้อ่ะ
งั้นขอบใจปุ๊บปิ๊บด้วยนะเอว่าแต่นะ Pohnyz เนี่ยรู้สึกว่าอยากเป็นน้องหมีเนยบ้างจังทำยังไงอะ
อยากเป็นน้องหมีเนยเหมือนหนูล่ะคะไม่ต้องห่วงนะหนูมีชุดมาเผื่อด้วยค่ะนี่เลยใส่เลยนะคะชืบนี่ก็จะเป็นหัวหมีแล้วแล้วก็เอียมนะคะขาดไม่ได้เลยใส่เลยค่ะชูเว เป็นยังไงคะชอบหรือเปล่าคะพี่โพนี่อุ๊ยไหนบุ๊บบิ๊บขอดูจิโอ้น่ารักจังเลยอะแต่ว่านะสีผิวไม่เหมือนหมีเลยเหมือนคนมากกว่านะเนี่ย
ก็ใช่ไงจ้าบูบีโพนี่เป็นคนนะไม่ใช่หมีนะจ๊ะนี่แต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
เรื่องนี้ไม่เถียงฮาร์ปน่ารักจริงๆแหละแต่ว่านะบูบีขอสำรวจที่นี่ก่อนได้ไหมอะน่าสนใจมากเลยร้านน้องหมีเนยจะมีอะไรให้บูบิบเล่นมั่งนะ
เชิญตามสบายนะคะทั้งสองคนเดี๋ยวหนูเนี่ยจะเอาของกินมาเสิร์ฟให้นะคะขอบใจมากนะน้องหมีเนยงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยขอสำรวจแป๊บดูเหมือนว่าหน้าร้านตรงนี้นะจะมีขนมของกินเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเป็นถั่วเต็มเลยนะน่ากินฝุดๆเลยหูน่ารักจังเลยแถมร้านนี้เนี่ยยังตกแต่งสวยอีกค่ะเป็นโทนสีเหลืองเลยนะเหมาะกับเนยสุดๆเลยเพราะว่าเนยสีเหลืองลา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 อุ๊ยอะไรเนี่ยโพนี่เจออะไรแถวนี้นะนี่มันแก๊ง My Little Pony นี่
สวัสดีค่ะพี่โพนี่กับบุ๊บบิ๊บนะเจอกันอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหทไวไลท์นะกับผองเพื่อนเนี่ยก็มากินขนมร้านน้องหมีเนยด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าร้านเปิดใหม่แล้วก็น่ากินมากๆเลยเนี่ยหนูชอบอันนี้มากๆเลยนะคะงามอร่อยโอ้อะไรเนี่ยทำไมถึงมีไอติมด้วยนะเอามาจากไหนอะฮะ
พวกเราเนี่ยเอามาจากตู้กดไอติมตรงนี้เลยด้านหลังพี่โพนี่นะด้านหลังพี่โพนี่เหรอจ๊ะงั้นเดี๋ยวโพนี่ขอดูก่อนชึบอุ๊ยอันนี้อะไรอะบุ๊บบิ๊บ
เดี๋ยวบุ๊บบิ๊บขอดูด้วยโอ้โหดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องทำไอติมนะคะผมมีทั้งหมด1 2 3 3 ปุ่มเลยอะหรือว่าจะมี3รสชาติกันนะ
อุ้ยเป็นไปได้นะจ๊ะบูบีบงั้นเดี๋ยวลองดูดีกว่าชแวบอุ้ยมาแล้วรสชาติที่1รสชาติสตรอเบอรี่เหรอเนี่ย
ว้าวน่ากินฝุดๆเลยขอชิมหน่อยหอมหวานเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวสตรอเบอรี่
โพนี่สงสัยนะบูบีบเข้าไปในนั้นได้หรือเปล่าอ่ะชแวบอุ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรอเนี่ยแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเครื่องทำไอติมเนี่ยเขาทำไอติมบูบีบก็ได้กินเลยดิ
ถูกต้องฮะเนี่ยไอติมมาแล้วมาอีกรสหนึ่งแล้วงำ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 รสอะไรกันเนี่ยหรือว่าจะเป็นรสวานิลากันนะงั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนรสดีกว่าชืบรสสุดท้ายรสช็อกโกแลตว้าวน่ากินฝุดๆเลยบุ๊บบิ๊บชอบทั้งหมด3รสเลยย่า
บูบีบชอบหมดเลยก็กินหมดเลยละกันนะ
ได้เลยฮะแต่ว่านะกินมากไปเนี่ยฟันผุหมดปากแน่เลยอ่ะ
งั้นบูบีบก็ต้องระวังแล้วนะจ๊ะเพราะว่าบูบีบเนี่ยมีฟันกระต่ายนะมีแค่2ซี่เองถ้าเกิดว่าฟันหลอไปเนี่ยฟันหลอหมดปากนะ
นั่นจีไม่ได้แล้วเดี๋ยวฟันหลอหมดปากจะเอาอะไรกินหนมอ่ะ
ไปกันดีกว่านะโพนี่อยากเห็นข้างในต่อแล้วว่ามีอะไรอีกนะ
ไปกันครับชืบชืบชืบ
ไหนดูซิโอ้โห ตรงนี้นะมีของกินเต็มเลยอ่ะครัวซองก็มีนะสตรอเบอรี่เป็นแบบไส้ครีมต่างๆเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยอ่ะบูบีบน่ากินฝุดๆเลยอ่ะ
ดูเหมือนว่าตู้ข้างล่างก็ยังมีอีกนะฮะมีอะไรอ่ะบูบีบขอเปิดดูหน่อยชื่อเวเฮ้ยโดนัทงั้นหนอน่ากินจังเลยฮะผมดูจี
อุ้ยจริงด้วยบูบีบแล้วก็นะโพนี่เห็นในตู้ตรงนี้เนี่ยมีเป็นน้ำปั่นเต็มเลยอ่ะน่ากินจัง
เดี๋ยวเราเนี่ยหาที่นั่งแล้วก็ค่อยสั่งดีกว่านะคะเดี๋ยวเราสำรวจไปก่อนนะ
โอเคจ้ะบูบีสำรวจไปก่อนละกัน แล้วก็ตรงนี้นะโอ้ขนมปังเต็มเลยอะแล้วก็มีเป็นขนมด้านบนอีกด้วยนะจ๊ะเฮ้ยแล้วนี่เครื่องอะไรอะ
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเครื่องกดลูกอมกันนะไหนลองกดดูจิชูแวะอุ้ยกดได้ด้วยฮะมีลูกอมออกมาด้วยอะงำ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 
กินได้ด้วยนะจ๊ะอร่อยจัง
สุดยอดเลยฮะน่ากินฝุดๆเลยเอแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บเห็นใครนะเหมือนคนดังเลยอะอุ้ยนี่มันไอโฮชิโนะนี่นาสวัสดีค่ะพี่โพนี่กับบุ๊บบิ๊บว้าวเจอกันอีกแล้วนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเราก็เจอกันที่ร้านบุฟเฟ่หมูกระทะนี่
จริงด้วยนะจริงด้วยโอ้โหหนูกินอะไรอยู่อะ
โอ้หนูสั่งมาเยอะเลยค่ะมีทั้งยำโลนะคะมีไอติมวานิลามีเค้กชาเขียวอีกด้วยนะคะแล้วก็หนูสั่งโอวัลตินมาด้วยค่ะหนูชอบมากเลยอะว้าวมีแต่ของน่ากินฝุดๆเลย
ไปกันบูบีฟเดี๋ยวเราเนี่ยไปสำรวจกันต่อดีกว่านะในนี้เนี่ยมีอะไรน่ากินอีกนะโอ้ตรงนี้อะไรอ่ะเครื่องทำไอติมอย่างนั้นหรอกดได้หรือเปล่าอ้าวคนนี้นั่งซะแล้วอ่ะ
อ้าวโพนี่อย่าไปทำของเขาพังสิเดี๋ยวก็พังหมดหรอก
จ้าจ้าบูบีฟเดี๋ยวโพนี่จะระวังนะยืนตรงไหนดีล่ะตรงนี้เลยละกันชืบว้าวไอติมกดได้ด้วยอ่ะน่ากินจัง
เอ๊ะดูเหมือนว่าข้างในจะมีใครอีกนะเต็มเลยอ่ะไปดูดีกว่า
จ้าบูบีไปดูกันชืบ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 โหอะไรกันเนี่ยนี่มันเหล่า My Little Pony นี่นาเต็มเลยอ่ะแล้วของกินก็เต็มโต๊ะเลยนะเนี่ย
อ่ะสวัสดีค่ะพี่โพนี่เจอกันอีกแล้วอ่ะโหของกินหนูเต็มเลยนะคะมาจอยกับหนูไหม
โอ้ขอบใจที่ชวนนะจ๊ะฟาเธอร์ชายของกินน่ากินจริงๆด้วยอ่ะแต่ว่านะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาสำรวจร้านก่อนนะกินให้อร่อยละกันนะ
โอเคค่ะพี่โพนี่อย่าลืมมากินของกินกับพวกหนูด้วยนะ
โอเคจ้าได้เลย
เอ๊ะบูบี้รู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆแปลกๆตรงนู้นนะ
อะไรเหรอจ้าบูบีบ
เนี่ยโพนี่มาจิบูบี้เห็นแล้วมีใครอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไหนดูซิชืบชืบชืบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมชิปปี้กับฮันนี่มาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
ตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยฮันนี่ตกใจหมดเลยเห็นหน้าใครเต็มๆเลยอ่ะตรงนี้อ้าวบูบี้มาด้วยหรออันใช่แล้วฮะแต่ว่านะชิปปี้กับฮันนี่เนี่ยแอบมาสวีทกันสองคนเหรอเนี่ย
แหมบูบี้นายก็พูดไปนะ
บูบี้ว่าแล้วว่าชิปปี้หายไปไหนคิดไม่ผิดเลยจริงๆนะเนี่ย
ขนมร้าน Butter Bear อร่อยเนอะฮันนี่
ใช่แล้วแหละอร่อยมากเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยปล่อยสองคนนั้นสวีทไปกันดีกว่านะบูบีบหุยอะไรเนี่ยทำไมถึงมีน้องหมีตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
ก็ร้าน Butter Bear ไง bear แปลว่าหมีก็ต้องมีหมีสิฮะ
อู้น่ารักดีเหมือนกันนะบูบีบ
เอแต่ว่านะบูบีบเห็นใครนอนหลับอยู่ตรงนี้อ่ะอ้าวนี่มันสไปซ์นี่นะพอนี่ดูจิ
อุ้ยจริงด้วยนะจ๊ะสไปนี่นาแต่ว่านะเขากำลังนอนหลับอยู่เลยอ่ะสงสัยนะเก้าอี้ร้านน้องหมีเนยเนี่ยหลับสบายแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยปล่อยเขานอนไปต่อดีกว่านะบูบีไม่กวนเขาล่ะ
โอเคฮะแต่ว่านะบูบี้สงสัยอ่ะน้องหมีเนยหายไปไหนอ่ะตั้งนานแล้วหายวับไปเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองเข้าไปดูข้างในดีกว่านะน่าจะอยู่ด้านในแหละ
นวดแป้งนวดแป้ง
น้องหมีเนยจ้าทำอะไรอยู่วะโอ้กำลังนวดแป้งอยู่เหรอจ้า
ใช่แล้วค่ะพอดีว่าหนูอยากทำเค้กสุดพิเศษให้พี่โพนี่ทานน่ะ
เค้กสุดพิเศษเหรอจ้าทำยังไงอ่ะสอนพี่โพนี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะก่อนอื่นเลยนะเราจะต้องใช้อันนี้ก่อนค่ะมาจากแพ็คคริสต์มาสนะหนูเอามาแหละเป็นของฟรีด้วยนะคะแล้วก็ใส่แม่พิมพ์เลยเอาแม่พิมพ์อันไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเปิดตู้ให้ดูนะมีหลายแบบเลยค่ะนี่ตู้ของหนูแบบนี้นะคะพี่โพนี่อยากได้แบบไหนล่ะ
เอาแบบไหนดีอ่ะบุ๊บปิ๊บ
บุ๊บปิ๊บว่านะคะเอาแบบวงกลมก็ดีเหมือนกันนะน่าสนใจอะแบบนี้เลยค่ะก่อนอื่นนะจะบอกให้ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถใส่สีได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้สีชมพูแล้วก็นี่ใส่ลงไปเลยค่ะสีเหลืองก็ได้นะแบบนี้เลยหรือว่าอยากได้สีน้ำเงินก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าสีน้ำเงินอาจจะเข้มไปนะคะงั้นเอาสีฟ้าดูอุ้ยทำอันนี้เป็นสีเขียวและหนูงงไปหมดแล้วอ่ะงั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะคะเอาเป็นสีส้มๆเหลืองๆเหมือน Butter Bear ดีกว่านะคะ
โอเคจ้ะน้องหมีเนยแล้วทำยังไงต่อหรอ
เดี๋ยวหนูนวดแป้งนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยากได้แม่พิมพ์แบบไหนนะคะเอาเป็นอันนี้ใช่ไหมคะนี่วงกลมได้แล้วค่ะนี่เลยค่ะ สีเค้กมันดูแปลกๆนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเป็นฝีมือน้องหมีเนยทำเองแหละอร่อยแน่นอน
โอเคจ้ะน้องหมีเนยแล้วทำยังไงต่อหรอ
เดี๋ยวหนูเอามาอบตรงนี้นะคะเชแวบเลยอบเข้าไปในเตาอบชืบรอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงได้แล้วค่ะโว้ได้แล้วได้แล้วแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะเอาของในตู้เย็นมาใส่ให้ดูนะคะรอแป๊บนึงชืบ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 นี่ไหนดูซิเอาอันไหนดีนะบุ๊บปิ๊บขอเลือกได้ไหมคะอยากได้เป็นอันนี้อะครับอันนี้เลยเอาอันนี้หนึ่งครับแล้วก็เอาเป็นอันนี้ครับผมได้เลยจ้ะเดี๋ยวน้องหมีเนยทำให้นะขั้นตอนต่อไปนะคะหนูจะเอาอันนี้เนี่ยเป็นครีมนะคะมาโรยหน้าเลยชแวบได้แล้วค่ะแล้วก็อันนี้โรยนะคะชืบเลยค่ะเป็นไงคะชอบไหม
ว้าวน่ารักจังเลยนะเป็นเค้กน้องหมีเนยเลยอะ
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวหนูมานะของมันอยู่ไหนนะน่าจะแถวแถวนี้ละมั้งชืบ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 โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลย อันนี้แหละที่เราต้องการได้แล้วค่ะเค้กวิเศษสำหรับพี่โพนี่กับบุ๊บปิ๊บเลยนะ
ว้าวน่ารักจังเลยน้องหมีเนยโอ้โหมีแบบว่าเค้ก Butter Bear แล้วก็มีกระต่ายบุ๊บปิ๊บด้วยเหรอเนี่ยน่ารักฝุดๆเลยย่า
ขอบคุณที่ชมนะคะพี่โพนี่เดี๋ยวหนูเนี่ยเอาเค้กไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะเชิญนั่งได้เลยนะด้านในจะมีโซฟานั่งสบายๆเลยค่ะ
แต่ว่านะพี่โพนี่ขอชมนิดนึงในห้องนี้นะน้องหมีเนยทำไมน่ารักจังเลยอะสีเหลืองเหมือนน้องหมีเนยเลยอะ
ขอบคุณที่ชมนะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยพาทัวร์เอาปะล่ะนี่ไงมีของเต็มเลยนะคะเนี่ยหนูเก็บของไว้ในนี้เต็มเลยค่ะน่ารักไหม
โอ้โหน่ารักมากเลยน้องหมีเนยแล้วตรงนี้มีอะไรอีกเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูค่ะเชเวนี่หนูเก็บของเต็มเลยนะคะน่ารักมากๆเลยแหละนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ล้างจานด้วยสวยไหมคะหนูอะแต่งเองเลยนะคะที่นี่นะ
โอ้สวยมากเลยจ้ะโอ้โหมีแบบว่าของนะเก็บในตู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยอะบุ๊บบีบดูสิ
น่ารักจริงด้วยนะทำไมห้องนี้มันถึงน่ารักขนาดนี้เนี่ย
นั่นสินะสงสัยเป็นเพราะว่าเป็นห้องของน้องหมีเนยแหละเอาไว้ทำอาหารนะก็เลยน่ารักยังไงล่ะ
ทานให้อร่อยนะคะพี่โพนี่ถ้าเกิดว่าไม่พอนะเดี๋ยวหนูเนี่ยทำเพิ่มให้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอลองชิมเลยละกัน
งามอร่อยจังเลย
หวานหอมเนยสุดๆเลยอะ
บุ๊บบิ๊บกินด้วยฮามงำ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 โอ้อร่อยฝุดๆเลย
วันนี้นะโพนี่รู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเที่ยวคาเฟ่ร้านน้องหมีเนยอ่ะแถมเราอ่ะนะยังได้เจอน้องหมีเนยตัวเป็นๆอีกอ่ะดูสิน่ารักใช่ไหมล่ะแล้วก็นี่เลยขนมของหวานที่เนี่ยนะยังอร่อยสุดๆไปเลยนะรสชาติกลมกล่อมมากใครยังไม่เคยลองก็ต้องมาลองแล้วแหละงั้นไว้คราวหน้านะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเที่ยวที่ร้านคาเฟ่น้องหมีเนยกันอีกนะบุ๊บปิ๊บ
โอเคครับจัดปุ้ย